สวัสดีครับ วันนี้ก็มี Ford Ranger สองจุดสอง เกียร์ธรรมดานะครับผมคันนี้ มาเดินใหม่ทั้งเส้นเลยของเดิมเขาก็แคทไม่อยู่แล้ว แล้วก็อยากได้ท่อใหม่ด้วยนะครับผมอยากได้อัตราเร่งดีขึ้นกว่าเดิม เกียร์ธรรมดาด้วยขับสนุกแน่นอน ของเดิมก็มาก็ไม่มีแคทแล้ว ใส่คอมาแล้ว คอน่าจะซ่อมมาแล้วรอบหนึ่งเริ่มร้าวอีกแล้วเนี่ย ไอเสียออกเลย ก็เลยเปลี่ยนใหม่ทั้งเส้นนะครับผม ใส่คอใหม่เข้าไปของเดิมมาไม่มีจุดยึด งานที่ร้านนี่สร้างจุดยึดให้ลูกค้านะครับผม มีข้ออ่อนหนึ่งตัว ก็ข้ามหูยึดเพิ่มให้ครบ ท่อใบพัด หม้อพัก แล้วก็ แถมปลายนะครับผมชุดนี้อยู่ที่หมื่นเจ็ดอ่าเร่งฟังเสียงหน่อยอ๋อ เสียงเทอร์โบออกชัดเลยครับผม เสียงใสๆแน่นๆทุ้มๆ อัตราเร่งดีแน่นอนได้ torque กับแรงบิดขับสนุกแน่นอนครับผมอันนี้ยิ่งเกียร์ธรรมดาด้วย โอเคเรียบร้อยแล้วครับ